ปันฝันแล้วปันฝันกับซุปหน่อไม้คือกัน เบื่ออาหารตลาดเฮ็ดบ่ให้ง่วงกันได้พี่น้อง ก่อนปันฝันแล้วปันฝันกับซุปหน่อไม้คือกัน เบื่ออาหารตลาดก่อนปันฝันแล้วปันฝันกับซุปหน่อไม้คือกัน เบื่ออาหารตลาด รู้ใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกัน กินได้ค่ะกินได้ เนาะมีประโยชน์หลายอย่าง รู้ใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกัน กินได้ค่ะกินได้ เนาะมีประโยชน์หลายอย่างค่ะพี่น้องสูงยืนต้นนะคะมีลูกนะคะลูกเขากะทานได้ค่ะพี่น้องลูกเขากะกินได้นะจะลูกของเขาจะออกเป็นรสเปรี้ยวพี่น้องรสเปรี้ยวแล้ว เฮ็ดบ่ให้ง่วงกันได้พี่น้อง ก่อนปันฝันแล้วปันฝันกับซุปหน่อไม้คือกัน เบื่ออาหารตลาดที่มันกับข้าวแป้งคนไทยเอิ่นหยังกับหมูนะพี่น้อง แต่ว่าเรื่องกับซุปใส่เลย ซุปใส่หน่อไม้น้ำผักแป้นพี่น้องมากินพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ้านี่ ผักสังพี่น้อง ต้นสังนะคะจะเป็นต้นสูงสูง รู้ใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกันพี่น้องเนาะมา มื้อนี้ยายดวนจะมากินข้าวพี่น้อง เนาะ ที่อยู่บ้านคือเก่าพี่น้องเนาะยายดวนจะมากินข้าวกับซุปหน่อไม้พี่น้องเนี่ยซุปหน่อไม้ก็ถือกันอีกคือเก่าพี่น้องมา สาธยายผักแล้วก็มา กินข้าวพี่น้องบ้านกินแล้วก็ นี่ ผักแป้นพี่น้อง ผักแป้น นี่ยายดวนมีผัก น้ำเฮ็ดบ่ให้ง่วงกันได้พี่น้อง คลิปหน้าแล้วค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็นี่ ผักแป้นพี่น้อง ผักแป้น นี่ยายดวนมีผักนำพี่น้อง ผักสิกินอีหยัง มันจะอาหารเก่าๆ ยายดวนก็เลยเนี่ยเอาพืชผัก มันก็จะเป็นจืดๆ เป็นจืดๆ บอนปันฝันแล้ว ปันฝันกับซุปหน่อไม้คือกัน เบื่ออาหารตลาดนักอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้ ม้วนผักใส่ ใส่อีก รู้ใจ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันหน้า ผักสัง เขาจะไปเลือกเฮ็ดบ่ให้ง่วงกันได้พี่น้อง ค่ะพี่น้อง สูงยืนต้นนะคะ มีลูกนะคะ ลูกเขากะทานได้ค่ะพี่น้อง ลูกเขากะกินได้นะ ลูกของเขาจะออกเป็นรสเปรี้ยวพี่น้อง รสเปรี้ยวแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> ต่อไปก็สิบ่ได้รายงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็สิฮู้หน้ายายด่วนอยู่เนาะค่ะเนาะ ผักสัง ฟันบ่ค่อยดีพี่น้อง กินข้าวก็บ่ค่อยได้ดอกพี่น้องจ๋า <laughs> มาค่ะพี่น้องมา จะคำสักบุยๆ แล้วพี่น้องเนาะ พี่น้องใหม่ก็ถือกันอีกคือเก่าพี่น้อง มา สาธยายผักแล้วก็มากินข้าวพี่น้องบาด สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> ต่อไปก็สิบ่ได้รายงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็สิฮู้หน้ายายด่วนอยู่เนาะค่ะเนาะ เหนือพี่น้อง นี่ ผักตะกงพี่น้อง ผักตะกง ผักข้างเคียงเฮาบ่ธรรมดาเด้พี่น้องจ้า เดี๋ยวยายด่วนสิรายงานนะ นี่ ยอดผักกฐินพี่น้องจ้า ยอดผักกฐิน สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> ต่อไปก็สิบ่ได้รายงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็สิฮู้หน้ายายด่วนอยู่เนาะค่ะเนาะ เหนือพี่น้อง นี่ ผักตะกงพี่น้อง ผักตะกง หน่อไม้สังไพรพี่น้อง เอามาแต่นาเมื่อวาน แล้วอยู่ก็มาต้ม เฮ็ดบ่ให้ง่วงก็ได้พี่น้อง เคี่ยวใส่กันนะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ กินได้ค่ะ เป็นยาด้วยค่ะพี่น้อง เหล็กผักอีกชนิดนึงนะคะ เคี่ยวใส่กันนะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ กินได้ค่ะ เป็นยาด้วยค่ะพี่น้อง เหล็กผักอีกชนิดนึงนะคะ เอามาต้มใส่ปลากะแซ่บค่ะพี่น้องเนาะ อันลูกสังค่ะพี่น้อง แล้วก็มากินกับพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ้า นี่ นี่ ผักสังพี่น้อง ต้นสังนะคะ จะเป็นต้นสูงๆ อธิบายรสชาติบ่ถืกพี่น้อง ใบแล้ว คือเราไม่กระถือกันอีกคือเก่าพี่น้อง มา สาธยายผักแล้วก็มากินข้าวพี่น้องบาด อธิบายรสชาติบ่ถืกพี่น้อง ใบแล้ว พี่น้อง จักสิกินอีหยัง มีแต่อาหารเก่าๆ ยายดวนก็เลยเนี่ย เอาพืชผักเหนือพี่น้อง นี่ ผักตะกงพี่น้อง ผักตะกง นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ใส่บักพริกบ่หลายคือเก่า บ่มักเผ็ด เหมือนแล้ว เฮ็ดบ่ให้ง่วงก็ได้พี่น้อง พ่อบ้าน นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ใส่บักพริกบ่หลายคือเก่า บ่มักเผ็ด เหมือนแล้ว สวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> ต่อไปก็สิบ่ได้รายงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็สิฮู้หน้ายายด่วนอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มา มื้อนี้ยายด่วนสิมากินข้าวพี่น้อง เนาะ อยู่บ้านคือเก่าพี่น้องเนาะ ยายด่วนสิมากินข้าวกับซุปหน่อไม้พี่น้อง เนี่ย เนาะ ยายด่วนกินนำกัน เอาไปไก่สิง กินกับข้าวแป้น คนไทยเอิ้นอิหยังก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่ายายด่วนก็ซุปใส่เลย ซุปใส่หน่อไม้นำผักแป้นพี่น้อง กิน ฟันบ่ค่อยดีพี่น้อง กินข้าวก็บ่ค่อยได้ดอกพี่น้องจ๋า <laughs> มาค่ะพี่น้องมา จะคำสักบุยๆ แล้วพี่น้องเนาะ กินได้ค่ะ กินได้เนาะ มีประโยชน์หลายอย่าง ฟันบ่ค่อยดีพี่น้อง กินข้าวก็บ่ค่อยได้ดอกพี่น้องจ๋า <laughs> มาค่ะพี่น้องมา จะคำสักบุยๆ แล้วพี่น้องเนาะ กลับนำ ถูกเป็นคนมักผัก ข้าวหู กินได้ กลับนำ ถูกพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ้า นี่ นี่ ผักสังพี่น้อง ต้นสังนะคะ จะเป็นต้นสูงสูง พ่อบ้าน